สวัสดีค่ะดิฉันซาร่าวันนี้นะคะฉันก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ Madam ming ที่แบบอายุ สี่สิบ กว่าแล้วแต่ทำไมยังหน้าใสเปล่งปลั่งอยู่นะคะสวัสดีค่ะ Madam ming
เออสวัสดีจ้า ฉันก็เป็นคนมีปัญหาเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ากว่าจะดีแบบนี้นะ ฉันก็แพ้อะไรมาเยอะมากเลยล่ะจ้ะซาร่าจ๋า
แล้ว Madam ming เนี่ยช่วยแนะนำเอิ่มผลิตภัณฑ์ที่ Madam ming ใช้ได้ไหมคะ
ได้เลยจ้า ผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนจะใช้พวกที่มีสารเคมีเยอะๆ บอกเลยโฟมล้างหน้าตามท้องตลาด ฉันล้างหน้าเสร็จฉันนึกว่าฉันขัดหม้อจ้ะ ดังปื๊ดปื๊ดมันฝืดที่หน้าฉันยิ่งใช้ยิ่งแย่เลยจ้ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว Madam ming ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่า Madam ming เนี่ยใช้อะไรอยู่นะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะตัวที่ใช้ในปัจจุบัน
โอเคค่ะ Madam ming ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ ซี โอ เอส นะคะ ตัวล้างหน้านั่นเองก็คือเหมือนโฟมล้างหน้าทั่วไป แต่ว่าไม่มีฟอง ไม่มีสารที่จะทำให้เป็นระคายเคืองกับผิวจ้ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าต่อได้เลยสะอาดหมดจดแน่นอนจ้ะ
หาซื้อได้ที่ไหนมั่งคะเนี่ย
ไม่ยากจ้ะ ซื้อตามร้านขายยาสบายมาก ทำไมฉันถึงมาใช้ตัวนี้รู้ไหม เพราะว่ามันถูกกว่าตัว Cetaphil เยอะ แต่ว่าการทำงานเหมือนกัน
โอ้แล้วราคาเนี่ยแพงไหมคะเนี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบบาท ชอบตรงถูกนี่แหละ
อุ๊ย
ชอบตรงถูกนี่แหละ
ถูกจริง
ซาร่าเคยใช้ไหมล่ะ
ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยค่ะเคยใช้แต่ Cetaphil
ต้องไปตามแหมภาษาอังกฤษฟิลใช่นะ นี่มันเหมือนกันเห็นไหม Cetaphil มันเจ็ดร้อยกว่า
อืม
อันนี้ร้อยสามสิบบาท
โอ้ my god ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะเนี่ย
นี่แล้วก็ตัวนี้อีกตัวจ้ะ
ตัวอะไรคะเนี่ยอันนี้
อืม ไม่ใช่หมา ไม่ใช่แมว ไม่ใช่หมู <laughs> มันคืออะไร มันคือ cleanser ที่เป็นออร์แกนิก
Organic Oh my god ไหนแนะนำหน่อยสิคะ
ตัวออร์แกนิกเนี่ยผสมไปด้วยน้ำมันเก้าชนิดจ้ะ ฉันน่ะใช้ล้างเครื่องสำอางบอกเลยว่าหน้าฉันนะชุ่มชื้นแล้วก็ฝ้าจางลงมาก เพราะว่ามันไม่ทำลายไม่แสบผิว ใช้ถูๆที่เครื่องสำอางแล้วก็เอาน้ำผสมนะคะ นวดๆกลายเป็นน้ำนมบำรุงฉันอีกจ้ะซาร่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของสิ่งที่ Madam ming ใช้กันนะคะโอ๊ยแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ของแถมจ้า <laughs> จะไปซื้อของมาแล้วมันแถมมันคือ moisture แต่ว่ารสดีงาม ใครจะไปซื้อตั้งหากก็ได้ตัวนี้บอกเลยว่าคนแพ้ก็ใช้ได้
ค่ะมันชุ่มชื้นมากไหมคะเห็น Madam ming ใช้เนี่ย
ชุ่มชื้นมากเหมือนคนเอาน้ำสาดหน้าจ้ะตัวนี้รสมากใครที่นอนในห้องแอร์ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่มากเช้าตื่นมาหน้าเปียก
โอเคค่ะใคร
<laughs> น้ำลายจ้ะ
ใครที่อยากผิวปังนะคะอย่าลืมใช้ตาม Madam ming จ้า
อันนี้จริงจ้ะไม่ล้อเล่นใช้ดีมากจ้า